อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวของน้องวันใหม่นะคะน้องสาวคนเล็กแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์กันค่ะโดยสำหรับใครนะคะที่ได้ติดตามเพลงใหม่ที่น้องวันใหม่นะคะร้องคู่กันกับพี่เฟย์ค่ะแฟนสาวของเฮียบอยก็บอกเลยว่าโอ้โหแต่ละคนเนี่ยคือน้ำตาแตกน้ำตาท่วมโซเชียลกันเลยคุณผู้ชมสำหรับเพลงนะคะ I'm OK Not OK ที่เพลงนี้เองนะคะทางครอบครัวฉัตรบริรักษ์นำโดยพี่ชายคนโตนะคะอย่างเฮียบอยเฮียหน่องแล้วก็เฮียพัดตั้งใจทำนะคะเพื่อให้กับคุณแม่งามทิพย์นะคะคุณแม่ผู้เป็นที่รักนั่นเองคุณผู้ชมโดยนะคะสำหรับเพลงดังกล่าวนี้เมื่อถูกเผยแพร่ออกมาแล้วเนี่ยแต่ละคนที่เข้าไปดูคุณผู้ชมคะคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันเอามากๆนะคะบอกว่าร้องไห้ตามน้องวันใหม่เพราะว่าซึ้งเอามากๆนะคะใน เอ็ม วี เพลงเนี่ยน้องวันใหม่สื่ออารมณ์นะคะได้ซึ้งกินใจจริงๆคุณผู้ชมน้ำตาท่วมจอกันเลยแหละค่ะและวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูเบื้องหลังการกอดหมอนนะคะร้องไห้ของน้องวันใหม่ซึ่งก็คือนะคะเป็นช็อตที่เราขึ้นกันมานี้เลยค่ะเฮียหน่องเองเนี่ยก็ได้เผยเบื้องหลังนะคะที่น้องวันใหม่กอดหมอนร้องไห้โดยก็มีผู้ชายคนนี้ค่ะเข้าไปปลอบคุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าฉากซึ่งก็คือพี่ชายคนโตนะคะอย่างเฮียบอยปกรณ์ค่ะคุณผู้ชมตามคลิปนะคะที่เราขึ้นกันมานี่แหละเฮียบอยก็เข้าไปโอนะคะไปกอดปลอบใจน้องคุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งฉากนะคะอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ซึ้งสุดๆกันเลยทั้งโซเชียลคุณผู้ชมเพราะเฮียบอยนะคะกอดน้องสาวเสร็จแล้วน้องสาวนะคะมี feel ที่เป็นน้ำตาคลอนะคะซึ้งกินใจแล้วเฮียบอยเนี่ยก็รีบนะคะเดินออกมาค่ะเพื่อให้มีการถ่ายทำฉากนี้ต่อไปคุณผู้ชมโดยช็อตนี้เองนะคะก็ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ติดตามครอบครัวฉัตรบริรักษ์เข้ามาคอมเมนต์นะคะกันมากมายทั้งบอกนะคะว่าสงสารน้องจังนะคะคงทรมานจิตใจมากๆขอเป็นกำลังใจให้หนูเป็นเด็กที่เข้มแข็งนะคะสู้กับบทเรียนชีวิตเดินไปในเส้นทางที่ดีๆจะเป็น เอฟ ซี ของหนูตลอดไปจ้าพอน้องลุกไปกอดหมอนร้องไห้ตามน้องเลยค่ะบางคนก็บอกต่อนะคะว่าแม่ได้ยินไหมคะอย่าร้องไห้นะคะแม่ยิ้มและภูมิใจให้น้องไปกับพวกเรานะคะฉันผู้ที่ร้องไห้กับน้องวันใหม่ทุกครั้งรักหนูนะติดตามครอบครัวฉัตรบริรักษ์นะคะตั้งแต่คุณแม่งามทิพย์จากไปอินกับทุกคนนะคะมีแต่คนเก่งน้ำตารื่นนะคะทุกครั้งที่ได้ดูดูแล้วร้องไห้ตามเลยค่ะน้องวันใหม่น้องวันใหม่โตแบบมีคุณภาพมากค่ะเสียงใสมากน้ำตาไหลเลยค่ะไม่อยากเห็นวันใหม่ร้องไห้เลยและนี่ก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์นะคะบางส่วนเท่านั้นคุณผู้ชมคะจาก เอฟ ซี แฟนคลับนะคะภายหลังจากที่ได้ดูเบื้องหลังฉากร้องไห้ของน้องวันใหม่ที่กอดหมอนร้องไห้นี่แหละคุณผู้ชมต่างก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นร้องไห้นะคะปล่อยโฮตามน้องวันใหม่กันเลยแหละคุณผู้ชมนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะที่น้องวันใหม่ครอบครัวฉัตรบริรักษ์นะคะพี่ชายทั้งสามคนตั้งใจทำให้กับคุณแม่งามทิพย์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ